Bew pakorn ช็อปรับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมี Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
มาครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวตัวละครนะครับผมที่เข้ามาในอัปเดตนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงก่อนใครหรือเปล่า <laughs> อ่ะตัวละครนี้ก็คือตัวละครอย่างโจลูโน่เอ้ยไม่ใช่โจทาโร่โหนี่เลยนะครับ Heavenly Shade นะครับผมเป็นโจทาโร่ร่าง Over Heaven เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่วางพื้นตีแอร์ธาตุแสงกายภาพนะครับ damage 11 ล้าน วงการโจมตีเนี่ย37 แล้วก็ cooldown เนี่ย 3.94 นะครับถ้าเสียงมันรู้สึกว่าขาดหายหรือยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า ตอนนี้ไลฟ์มานานแล้วก็อัดหลายคลิปต่อเนื่อง <laughs> มันก็เลยแบบเหมือนเสียงหายนะ เป็น buff กิจแล้วก็ถ้วยทองด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้ ส่วนโซ่เนี่ยก็เป็น super strength นะเอาไปแบบบวกเน้นแบบสุดเลย ทีเนี้ยตัวละครนี้เนี่ยก็จะมี mechanic อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเอาตัวละครอย่าง ดีโอไปก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนจะเป็น mechanic ของตัวเขาอะเนาะประมาณนั้น ก็วิธีการหาตัวของโจทาโร่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราต้องจะหาจากโลกหนึ่งถูกไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเกมเนี่ยได้มีการเอามาเข้าในตู้ Extreme Boost นะครับ banner 6 ตรงนี้แล้วก็นี่อยู่ในตู้สามารถไปหากันได้นะครับ ส่วนพวกผมก่อนที่เกมจับผมไปหามาการันตีอยู่ที่ 125 ตานะครับ ก็ ID นี้นะครับเป็น ID ของทานี้เนาะขอบคุณสำหรับ ID ที่ส่งมาให้รีวิวด้วยนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใน map นะครับว่าตัวละครนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะมีคนบอกว่าโกงมากนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี้ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวเนี่ยแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
มาครับ เดี๋ยวเรารีวิวตัวอย่างโจทาโร่กันค่าวาง 750 มาเลย ในเอฟเฟกเป็นไงบ้าง นี่เอฟเฟกต์แบบดึกดำบรรพ์ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการเพิ่มอะไรทั้งนั้นแหละ เหมือนเดิมทุกอย่าง damage เริ่มต้นประมาณนี้นะครับตีไวอยู่นะ เออเฮ้ย มีเพิ่ม cri chance ด้วย เรามาดูตัวของ passive กัน อันแรกนะครับ Reality Override นะครับ ก็คือเมื่อโจมตีมอนที่มีเอฟเฟกก็เหมือนประมาณว่าเหมือนมีแบบแปะ debuff อะทุกคนเอฟเฟกอะไรก็ได้ แตกต่างกัน 4 อันขึ้น จะทำให้โดนตัวของ Override แบบถาวรนะครับ มันเป็นการ mark นะ Override ก็คือจะทำให้โดน damage แรงขึ้นจาก cri 45%แล้วก็จะทำให้โดน slow ถาวรนะครับ แต่ว่าถ้ามีตัวของ Dio อยู่ในระยะไหมอยู่ในระยะ จะทำให้ไอ้ตรงเนี้ยไม่จำเป็นเลยก็คือสามารถ mark ได้เลย เอออ่ะเดี๋ยวผมเอา Dio เข้ามาปุ๊บ mark เลยทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมคูณ 3 ไปนะ เพราะว่าเผื่อเอาแบบเผื่อแบบไปตีบอสตัวนี่นะครับ เฮ้ย ตี full AOE แล้วล่าสุด เมื่อกี้ยังตีลายอยู่เลย <laughs> ต่อมา Creation เมื่อโจมตีติด cri พลาดนะครับ จะทำให้เพิ่ม cri chance 5%สูงสุดที่ 100%แบบถาวรนะครับ เมื่อ cri chance เนี่ยมากกว่า 100%ก็จะเพิ่ม cri dam 1%ต่อ cri chance มั้ง อันเนี้ยต่อ cri อ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะ สูงสุดที่ 200%นะครับ แล้วก็ตัวของ cap เมื่อถึง cap เนาะเมื่อแบบตันแล้วอะไรอย่างเงี้ยไอตัวของ manipulation เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ การโจมตีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น2เอฟเฟกแทนที่จะเป็น1เอฟเฟกนะครับ อันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ อ่ะ ต่อมาเนี่ย Divine Rival นะครับ เมื่อตัวของ Dio อยู่ในระยะของตัวอย่างโจทาโร่นะครับ จะมีการ unlock ตามนี้ทั้ง 2 ตัวละครเนี่ย จะบวก damage 75%แล้วจะเซต AOE เป็น full โอ้ เดี๋ยวนะ เป็น full ต่อมาทุกๆ 3 ถึง 7 การโจมตีของตัวโจทาโร่เนาะจะทำการ stun <laughs> ตัวของไออะไรนะ Dio ไหม Dio มันชื่อว่าอะไร Ancient Vampire อ๋อ มันก็เลยย่อมาจาก AV Over Heaven เท่ากับ SPA อันเนี้ยคูณ 1.5 3 ก็ประมาณ 6 วิโดน stun ประมาณ 6 วิ แล้วก็ทำ damage 3 เท่าของ damage ปัจจุบันของตัวเนี้ยของโจทาโร่ไปคูณกับอะไรวะหน้า คูณกับ PA หาร 1.5 หาร 1.5 ก็ประมาณสัก 2 วิได้ไหมเอาไปคูณ 2เงี้ยเหรอ 3 เท่าไปคูณ 2 เออประมาณนั้นทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ยอ่ะทีเนี้ยทุกการโจมตี 3-7 ครั้งเนี่ย ของ Over Heaven ตัวของไอตัวเนี้ย Dio เนาะจะ stun ตัวของ Dio โดยที่ SPA คูณ 2 Dio เท่าไหร่อ่ะ ก็ stun ไป 9 วิ Dio มัน 4.9 ก็ประมาณ 9 วิอ่ะ 9 วิ แล้วก็จะหยุดมอนทุกตัวในระยะ โดยที่จะคิดตาม SPA คูณ 2 ก็หยุดตามที่ stun ตัวของไอ้นี่แหละ โอ้ มันกลายเป็นตัวที่มาตีกันเองนะเนี่ย ตัวนี้ตี ไอ้นี่โดน stun ไอ้นี่ตี ไอ้นี่โดน stun โอ้ตีกันเองนะ <laughs> นี่ในเกมก็ไม่เว้นหรอ โอ้มันมี mechanic ตีกันเองอย่างนี้ด้วยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราอัปเกรด ไปนะครับ มีเหมือนจะมีอะไรเพิ่มมานะ อ๋อ นี่ไง manipulation ตรงนี้นะครับ เมื่อมอน อันนี้เดี๋ยวผมค่อยว่ากันแล้วกัน อ่ะ เราอัพไปก่อน Full AOE นะทุกคน อู้ damage นะครับ ตอนนี้ นี่มี skill กดเพิ่มมาเยอะเลย ก็ประมาณ 2 อัน เพิ่มเยอะตรงไหนวะ skill มีอะไรเพิ่มมาบ้างเอ่ย มี passive อันนี้มาเพิ่มมานะครับ ก็คือเมื่อโจมตีมอนด้วย Override นะครับ จะมีการวน loop ของการโจมตีทุกๆ 3 ครั้งนะครับ อันแรกก็คือเหมือนการโจมตี 3 ครั้งมันจะเปลี่ยนการโจมตีนะ ก็คืออันแรกเนี่ย Soul ก็คือจะทำ damage 1.5% Max HP damage สูงสุดที่ 1 ทีอุ้ย ดีนะ ตอนมาเนี่ย Biological จะทำให้กลายเป็นธาตุตัวของ light ธาตุเป็นเวลา 45 วิ แล้วก็ทำให้โดน damage แรงขึ้น 200%จากทุกธาตุ แล้วมันต่างอะไรจาก Perfect Seal วะ พี่ก็แปลงเป็น Perfect Seal ไปเลยก็ได้นะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะต่อมา Power นะครับทำ damage คูณ 5 ใส่มอนทุกตัวในระยะนะครับ แล้วก็ Time นะครับ จะหยุดเวลาเนาะก็ Time Stop นะครับ หยุดเวลามอนในระยะเป็นเวลา 5 วิ ต่อมา Healing นะครับ จะทำให้ล้าง debuff ทุกตัวละครทุก unit ที่อยู่ในระยะ ถ้าตัวของ DO อยู่ในระยะด้วย โดยปกติแล้วเนี่ย การวนเนี่ย มันต้องตี การจะวนได้เนี่ย คือต้องมอนตัวนั้นอ่ะ มันต้องโดนตีติด Override ใช่ไหมครับ แต่พอมันมีตัวของ DO แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นเลย คือสามารถวนได้เลย แค่โจมตีเนี่ยก็วนแล้วอะไรเงี้ย วน loop พวกเนี้ยนะครับ แค่นั้นเลย <laughs> เออ ไม่จำเป็นเลยไอ้แบบแค่มี DO ก็พอ อ่ะเดี๋ยวผมอัพ DO ด้วยดีกว่า ผมอยากรู้เหมือนกันมันจะตีกันยังไง DO ก็ DO ใส่ soul ด้วยนะ โอ้ damage 3.79B ประมาณนี้ แม่งตีกันเอง <laughs> เหลือจะเชื่อเลยแม่งตีกันเอง damage ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กดกัน skill กดนะครับ อันแรกเนาะ เมื่อกด skill เนี้ยผมจะ instantly kill นะครับ มอนทุกตัวที่ทำให้โดน เข้าท่าเข้าท่า ทำให้ทุกตัวโดนแบบตุยทันที แต่ว่าต้องโดน mark ด้วย override ก่อนนะ ทีเนี้ย บอสเนี่ยจะโดน damage ครึ่งหนึ่งของ Max HP เอางี้อาจจะมองภาพง่ายๆ อาจให้ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนลูลูทเป๊ะเลยลูลูทคือเป๊ะเลย แต่แค่ดีโอเอ้ยแต่แค่โจทาโร่มีเงื่อนไขตรงที่ต้อง mark override ก่อน ถึงจะทำให้มอนตุย แต่มันไม่ใช่เรื่องยากแค่ตีครั้งเดียวแล้วถ้ามอนไม่ตุยก็แค่กด skill ซ้ำมอนก็หายแล้วประมาณนั้น เออ แต่ไอตัวนั้นมันไม่ต้องมีเงื่อนไขไง เออ อ๋อก็กู skill กดโกงนะ แค่นี้ก็โกงแล้ว skill กดอ่ะ แล้วดู damage full AOE นู่นนี่อ๋อต่อมา Heavenly Domain นะครับ เมื่อกด skill เนาะจะหยุดทุกตัวละครนะครับ ทั้งหมดเลย 45 วิ แต่ถ้ามอนเนี่ย มีเอฟเฟกของ Override ด้วยจะเป็นหยุดจะหยุดเป็น 90 วิแทนนะครับประมาณนั้น ตอนแรก 45 ก็หยุดเป็น 2 เท่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามีตัวของ Dio อยู่ในระยะนะครับ จะเพิ่มเวลาในการหยุดเนี่ยอีก 10 วิ หมายความว่าถ้าติด Override ก็เป็น 9 ก็เป็น 100 วิ ต่อมาเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของ Over Heaven Special เป็นเวลา 110 วิ ยังไงนะ 110 วิ cooldown คือยังไงนะเดี๋ยวขอลองกดหน่อยแล้วกันนะ Heavenly Domain เป็นไง ตีกันอีกปะเนี่ย เห็นว่าจะตีกันอีกแล้วนะดูทรงแล้วเนี่ยเนี่ยโดน stun อีกแล้วนะ เอาเลย ปั๊บ Over Heaven นะยังไงต่อ น่าจะมีแค่นี้นะ ดูทรงแล้ว แปลว่ามัน combo กัน อ้าว อ๋อ ไอ้คำว่า put over heaven special เนี่ย มันคืออันนี้ทุกคน มันคือ skill กดหยุดเวลาของไอ้ Dio คือโดยปกติแล้วเนี่ย skill หยุดเวลาอันเนี้ยของ Dio คือเมื่อหยุดมันจะเป็นการ summon มอนที่ตุยในระหว่างโดนหยุดเวลากลับมาเกิดใหม่ด้วยเลือด 100%แล้วมี cooldown อยู่ที่ 1,500 แต่พอมันมีตัวของโจทาโร่เนี่ย ตอนแรกเนี่ย cooldown 1,500 มันจะเปลี่ยนเป็น cooldown 110 วิ หมายความว่ามันจะกดได้ไวมาก skill นี้ มันจะไปมีประโยชน์อะไร ถ้าเรามีโจลูโน่กับลิวลูช <laughs> เออแต่มันหยุดเวลาไงเออมันหยุดเวลา 60 วิเลยนะ นี่มัน combo หยุดเวลาเลยนะ เอาจริง ตัวนี้ก็อันนี้ก็หยุดเวลา อันนี้ก็หยุดเวลาเนี่ยหยุดเวลา 2 อันพับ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 ตี combo เน้น damage ก็ดีตี full AOE โอ้เอ้ยไม่แย่นะ เอาจริงเดี๋ยวผมลองเอาไปวางใกล้ๆ ชิดหน้ากันหน่อย ชิดกันหน่อย ชิดกันหน่อยแบบเออชิดกันหน่อยนะ <laughs> รักกันหน่อยแล้วกันนะ มันคือดิโอมันจะมี passive อย่างหนึ่งตรงที่เวลาถ้าแบบใกล้ใครก็ตามอ่ะมันจะแบบลด cooldown ตัวของ SPA อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะลด SPA แล้วพอโจมตีประมาณเท่าไหร่นะ กี่ครั้งนี่แหละ10ครั้งปะมันจะเป็นการเพิ่มให้เพิ่ม cooldown ให้ตัวนี้ แต่ว่าก็จะไปเหมือนลดไอตัวของ SPA ให้คนข้างๆ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครอย่างโจทาโร่นะ ผมมองว่ามันเป็นตัวเน้นหยุดเวลาแล้วก็ตัว damage ตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ โอกาสติดคี100%ถ้าแสงใช่ไหม damage เนี่ยถ้ารวมคีนู่นนี่นั่นเนี่ยก็โอ้หลาย B เลยนะ เยอะมากตี2.5วิคือเน้น damage แล้วกันอ่ะเป็นตัว damage DPS ที่ดีดีมากนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันครับผม